สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกคน มาถ่ายดูวันเย็นๆอีกแล้วนะ มาอีกแล้ว มุดมาเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ได้เวลามาเลย โมติดเฮยเด้อโมติดเฮยหนู เลอะจระเพลงเฮยเตอ โอ้ โมเฮยเด้อโมเฮยเด้อ เนาะ หมดซับไงแต่เราเมียนตึกอ่ะ เราเกรียมจะยังอันโนอีกูนะ แต่เวียละตึโนเจริญ ช่วยมือตะนกสระเนาะ เอามาแลกกันไหม ฮะใจไม่เป็นเอามาแลกกันไหม ไม่จะไปเรียน เพราะมันถ่ายรูปสวย เข้าใจไหม เพราะมันถ่ายรูปสวยไงจะเอามาลง YouTube ไง ถ่ายรูปสวย ไอโฟนเนาะ เอามาแลกกับป้ามา ราคา10,000 กว่าเอามาแลกต่อ 3,000 มา3,000 ก็ยังดีนะ หมดตึ๊บเลย โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว แต่ไงได้มันพเนกันตู้หรือไงเนี่ย สระปลิงโมเฮ้ยแต่มันพเนกันตู้ มันประกูร จับดังมือตะโมปะโกรโมพังกระหึ่มฮึร បកពុនត្រីភ្លេចយោនេះនោះដាក់អស់เลย ได้เวลามามืด แต่ยังดีวันนี้ไม่มีนั่น ไม่มีฟ้า ไม่มีเสียงร้องขู่ มืดเลย ไม่มีเสียงร้องขู่ สวยเนาะ สวย ดูความสวย ความสวย ดูความสวย ความสวยเนาะ สวยแค่นี้ ความสวย จบความสวยแค่นี้แหละ บ๊ายบาย